สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องไอจุกลูกพ่อนะครับผม ผมจะมาแนะนำ อาหารนกกรงหัวจุก และก็ยาสำหรับมือใหม่นะครับผม คนที่เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับผมสิ่งที่ต้องมีเลยคือยารักษาโรคนะครับผม ผม อันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงนกเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรอย่างนี้นะครับต้องมี มีอันนี้ไบโอบีสิบสอง ยาหวัด วิตามิน วิตามินนี้ผมใช้ของมูนิมูนิต้า อันนี้ซุปเปอร์กรีนที่ผมใช้นะครับผม ยาหวัดนกนะครับ อันนี้มันเป็นของไก่แต่นกก็ใช้ได้นะครับสัตว์ปีกเหมือนกัน ยาหวัดนี้ ใช้อันไหนก็ได้นะครับผม ของนกก็ได้ไม่จำเป็นต้องซุปเปอร์กรีนนะครับ ต้องมีเลยยาหวัด แล้วก็วิตามิน วิตามินนี่อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองครั้งให้กินนะครับผม ส่วน ผลไม้ ผลไม้นี่ของผมกล้วยเป็นหลักนะครับผม ผมผมใช้กล้วยเป็นหลักเลยผลไม้ บางวันก็ใช้กล้วยแก้วมังกร กล้วยส้ม กล้วยแอปเปิ้ล กล้วยตำลึง กล้วยมะม่วงสุกนะครับผมแล้วก็กล้วยกล้วย ของผมจะสลับกันอย่างนี้เลยนะครับผมอาทิตย์หนึ่ง ให้กันแบบนี้ ของผมนะครับ ที่สำคัญเลยคือยานก จริงๆ ไบโอบีสองนี่ท่านต้องมีทุกบ้านนะครับผมมันต้องมีเลยอันเนี้ย เป็นยาสามัญประจำ ประจำบ้านเลยครับผมของสัตว์นะครับไม่ว่าจะไก่ชนเป็ดหรือว่านกต้องมีอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหนักเข้าก็ ถ้าหนักเข้าก็ต้องใช้ตัวยาหวัดนะครับ ตัวยาหวัดไม่ว่าอะไรก็ได้อันนี้ผมย้ำเลยนะตัวยาหวัดนี้ต้องมี เผื่อนกท่านป่วยนะครับผม แล้วก็มีอาหารเม็ด อาหารเม็ดใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ให้ไม่ต้องเยอะนะครับผมแค่นกกินหมดนะครับ บางคนให้เยอะนกจะอ้วน ของผมให้วันละ ยี่สิบเม็ด อันนี้เป็นอาหารที่ทำเองนะครับผม อ่าทำมาจาก จากอะไรนะพี่
สมุนไพรจีน
ฮะ
สมุนไพรจีนเหรอ
ใช่จากสมุนไพรจีนครับผม อันนี้เป็นอาหารสูตรทำเอง ใครสนใจ ติดต่อเข้าไม่ได้นะครับผมผมขายของ อ่า อาหารก็จะ บำรุงขน ระบบภายใน ขนสวยตูดแดงนะครับ อืม ไม่เป็นอันตรายต่อนก ช่วยบำรุงข้างในนก ให้นกเล่นนานขึ้น ยืนนานขึ้นเวลาไปแข่งนะครับผมทนแดด เราไม่มีสารกระตุ้นนะครับ ธรรมชาติของผมเน้นธรรมชาติ ของผมเลี้ยงธรรมชาตินะครับผม ผมเป็นคนรักนก ผมก็เลยเลี้ยงนกธรรมชาติ อันนี้ที่เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับเซียนๆที่ดูอยู่นะครับผม ใครมีตัวยาตัวไหนดีก็แนะนำ กันเข้ามาได้นะครับผมใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ กันมาเยอะๆนะครับผม ผมเหงามากเลย ใครอยากให้ทำอะไรบอกมาผมทำให้หมดเลย อืม ผม ผมจะทำให้หมดเลย ใครที่อยากรู้อะไร ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผม แค่ แค่เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณสองปี แต่ว่า ทางบ้านผม เขาเลี้ยงกันมา ตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับผม ทางฝั่งภาคใต้เขาจะเลี้ยงกันมาตั้งแต่ผมลืมตาแล้ว เขาก็เลี้ยงนกกรงหัวจุกกันแล้ว เราก็ชอบ เราก็เลยอยากจะเลี้ยงด้วย ก็เพิ่งมาเลี้ยง ตอนโตแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็มีคนคอมเมนต์ถามผมว่า ทำยังไงให้นกกินอาหารเม็ดนะครับผม ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ติดตามกันด้วยนะครับผม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปจุกลูกพ่อ ก็คือ จะมาย้ำกันอีกครั้งนะครับ ยานก ที่ท่านต้องมีเลย แน่ๆเลย ของมันต้องมีก็คือตัวนี้นะครับผม ไบโอ บี สิบสอง ตัวนี้ช่วยได้ถ้าไม่หนักมาก ส่วนยาหวัด ยาหวัด สำหรับนกที่หนักมาก ดูแล้วไม่สดใส ไม่ร่าเริงเลยนกวันนี้ก็ให้กินยาหวัดซะ ไม่จำเป็นว่าต้องยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันเป็นยาหวัดนก แล้วก็วิตามิน อาทิตย์ละ ครั้งหรือว่าสองครั้งนะครับผม ส่วนผลไม้ก็สลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับผมอาทิตย์หนึ่ง โอเค ผมมาฝาก กันไว้แค่นี้นะครับผม สำหรับมือใหม่ ยารักษาโรคและวิตามินที่ท่านต้องมีนะครับผม สวัสดีครับ